สวัสดีครับ ไก่แจ้ KJ WINGMAN นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาท้าพิสูจน์อะไรเล็กๆ น้อยๆ คือว่าไอ้คลิปควงกระบองที่ผมทำมาก่อนหน้านี้มันมีคนข้างนอกอะนะ ไม่ถึงกันในคอมเมนต์น่ะพูดว่า เฮ้ย ไอ้คลิปควงกระบองอะไรพวกนี้แอบเร่ง speed ภาพหรือเปล่า เดี๋ยววิดีโอนี้แหละ ตอนนี้ผมมีตากล้องถ่ายอยู่นะครับ โดยที่จะไม่มีการตัดต่อเลยให้ดูว่าความเร็วจริงๆ ปกติเนี่ยเวลาที่ผมควงเนี่ยมันขนาดไหน ซึ่งเดี๋ยวจะไม่ได้ควงไม้เดียว มีตรงนู้นอีกด้วยนู่น ไม้ตรงนู้นอ่ะเริ่มด้วยอันนี้ก่อนนี่เลย ไม่ตัดต่อเลยนะ เนี่ยความเร็วปกติเลยไม่ได้ตัดเลยเลย นี่ อาจจะมีหลุดมืออะไรบ้างก็คือสดเลยนะไม่ตัดต่ออะไรเลย ไม่ตัดต่อจะหลุดมือจะอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ไหลไปเรื่อยเลยนะ จบไม้ที่หนึ่งเดี๋ยวต่อไปเลย อันนี้ไม้ยาวเลยแล้วกัน ไม้ยาวควงสดๆไม่มีการตัดต่อเนี่ย ยังไม่จบ งัดไม้ตายออกมาเลย ยังไม่จบนะนี่ยังไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะเนี่ย นี่ ดูความหอบ พิสูจน์ให้ดูว่าไม่ได้เร่ง speed ภาพเลย โอเคครับ บ๊ายบาย